ตุ๊ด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  ไปมา
สาวนักเรียนเลี้ยงงัว
โอ้ พ่อกูเอ้ยพ่อ กายสิ บ่แม่นแนวพัดจะมาใส่เว้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนจ้า
สบายดีจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
เมื่อนี้สิมาหาสอนพี่น้องเมื่อเข่าตั้งงามไปเรียรอ
เขาทำงานใช่ไหม
เรียบร้อย
ใบเราเหลืองเพเรายังบกเกี่ยวเลย
เกี่ยวแล้วบ่เห็น
ลายก็อย่ามันเด้อลายเปลือกมันคือข้างในมันดี
มันยังเขียวกว่าตัว ติดนา
พิษหนาสิเกี่ยว
เป็น
เออ
พี่น้องเออสิมาสอดปลาซิวไปมกน้ำกันจ้ามาแรงสิมก เข่าปนบ่คือเกี่ยวไปทบเป็นดอน
เราซื้อพันมาบริผลนะครับ
สวยป่าลุง
พี่เด้อใจ พี่น้องหาสอดปลาซิว นาอ้าย เอ้มันคือบ่มีปลาดุกนะเพิ่นเปยเป่งบ่แล้วน้ำนะ ปะคือมีแค่สองไห่เทิงวะ เออทั้งลุ่มน่ะบ่มี
น่ารักจะจับ
โมเมนต์ตอนไปบวชเขาไปเอาเบิดบ่ปลา
นี่ชอบชับเตอ
เลี้ยงปลาบ่เทลง
ไปนะ
สอนเขาเด้พี่น้องงามเลย
กูละเสร็จงามเสมอ
เอาสิลองมากิน
กระดูกน้อย
อันนี้มันยังอยากบางอยู่แล้วเยอะ มันบ่ติด
สีลงไปยังได้นี่ เปื่อน
อ้าวผัดคือบ่มีปลาดุกข้างล่าง
ไม่ได้ผูผูปลามันแนวมัน
มีนะ
เบื่อเขาเจ้าว่าหลักเอาเบิ
มัน
มันอยู่ในกลางพูนป่ามันอยู่กลางก็มี
ดบ่
มันดีมันดี นี่นะมันเป็นปลาปลาลอย
ใส่
นะแม่ปอตายนะแม่
ปลาดุกเนาะ
ปลาดุก
ทุกคน
ไปลงมึงก่อน
ตกเลยลูก
มึงมุน
มาหาสอนตามจะลุกน้ำ
จะลงมาหน่อย
อันนี้เป็นหน้าอ้ายพี่น้อง แต่เป็นหน้าแปลงแล้วก็เป็นหน้าหยอดหยอดเข่าเพิ่นนะหน้าอ้ายหน้าพี่นางที่หมักไป สอดได้น้ำเฮาพี่น้องนี่เห็นบ่ เข่านี่งามคักแบบว่าให้นึ่งนี่ก็ได้หลาย เบิ่งในเข่า เป็นเข่าหน้าหยอดเด้อพี่น้องพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนี่ ความงามของมันนะ เงานึ่งนะกำนึ่งเฮ้ย เวลาเกี่ยวนี่ ขวาดบัดหนึ่งได้กำหนึ่งรถโคตรว่างามปีหน้านั่นก็สิหยอดเอาคืออาเอ็นเนี่ย มีปะ
สองสามสอง ขอเนาะ
ขึ้นมาดิ
ประกอบน้อย
พูดน้องเลยเป็น
นี่อีปูของอีปูไปใส่ตำหุงอื่น
ตักกันเลย มันเจ็บ
อื่นตอนเที่ยงตำหุงกิน
ปูน้อยไปดองไว้
บดองก็สร้างและตำกินมาอื่นนี่แหละ ตั้งงามโพดโพดได้ข่าวแล้วนะป้า ล่าวบัดหนึ่งเต็มกำล่าวบัดหนึ่งเต็มกำป้า
เราคือเอารถเอารถตัดขับที่ล็อกเลน
บอล เราหยอดเราเอาปุ๋ยลง
ถ้าสิจ้างอะไรจ้างคนมือเดียวก็แล้ว
ผู้ฟ้าผู้มันขึ้นน้ำอัน
ป้าเขา
มันแม่นอยู่บ่ขาดน้ำ
หน้าแปลงมาสิขาดน้ำ
น้ำเรามันเยอะขนาด
หน้าให้ใหญ่บางขั้นหน้าเนี่ยก็ มาสิขาดน้ำ
ได้ดอกไผ่ละสิบสอบ ชาวสอบ
เออ
สิบกระสอบได้
หน้าระเบิดได้ในคันนี้ก็ได้
คันกับบักใหญ่เวลาขนเข่าก็สะดวกสบาย
อืม เออไปไกลเด้อ โอ้ย
ป๊าโพดว่าเข่า สัมพลสิได้เข่า พวกนี้พี่น้อง
เนาะให้ให้กันนาค่ะเนาะ
มีเลย
โอ้กอดึงสับกอหัวสิไข่เหยความงามของมันนะเขาว่าหยอดนะ
เอาลงนะไม่แยง
มาหาเอาปลาในโกน จะลุกถ้าจะลุกไงอยู่ลุมนี่ ก็เลยสะอ้อนเข่าหน้าอายไปเด้สำหรับเสด็จเข่า ห่วงก็โอ้ยสวยอยู่ กอและสำกอหัวสิไข่แต่ละกอ
ขึ้นมา
ปูนะ
หอยนะ
มีอย่าง
ปู กระปูน้อยนี่แหละ เย็น
หอยเศร้าลงต่อยเอาเป่งน้ำไปเลย
เย็นเทนปลาเข่งอยู่
ไอ้น้องก็บ่มีป่า เป่งน้ำสองไห้แรกพี่น้องเอ้ย พากันมาเอาปลาดุกนั่นโอ้ยเอาบดคืนม่วนก็ม่วน บัดในพวกไห้ลุ่มมันก็บ่มี เข่ง
เนาะ
ลงเลยได้เฮ้ย เจอเลย ให้หนึ่งเนี่ยมีอยู่สิบกว่าศอก
งานมันสามที่ให้ลูกเลย
แม่แตง แม่แตงเขาเห็นงูแม่
เออหามันบ่ขาด
งูหยัง งูหยังตะ
ถูกปะ
งูน่ะสีสีทองพวกใหญ่หนึ่ง
บ่
ไปไปเบิ้งไปตามไป
ไปเลย พ่อเพราะนั้น มันทำได้ไป งูอยู่น้ำน้ำมึงว่าปวดที่ไม่ขึ้นมาแล้วเขาก็เล่นเห็นเงา
หน้าผู้แก้วในทะโยชน์จะสิงามเนาะ
มาให้ใหญ่คือกัน
เฮ้ย ไข่หอยสิ
หน้าเราบ่ได้มีหญ้าเด้
ไข่หอยไข่หอย ไข่หอย ไม่ลายสิ
เจ้าจะได้เราใส่เขาอีสังบ่งาม
หาเลาะสอนพี่น้อง
เบียเบียแดง ของของตัวคอมันก็บ่ได้แดงอย่างนี้
เอาอะไรวะ
แม่ไปเบิ่งสิงูปะ
แต่ที่ไป
มันสุกแล้วข้าวอ้ายให้บ่บ่สุก
ไม่ชม
ทั้งรุมในซุกทั้งเทิง
ไปจิ้มเบิ่งเบิ่งงูนะ
บ่มันสิครบได้
เขาเห็นเขาเห็นนะแม่
เจ้าน่ะลง
แต่ลงบดสองนี่แต่ว่าจะมายืนอยู่ในคันนาโอ้ย
ไม่ชม ไม่ชม
ลงมันจอแล้วมันหายเนาะจะลุกใหญ่
ไม่ชม แม่
ก็
เจ้าก็อยู่
ฮะ
ลงก่อนนะแม่
แม่ชม
ฮะ
เจ้าก็ลงพอกัน
จะกินนะ
เจ้าก็ไป
เป็นอยู่จ้ะ
จะกินเขาลงไป
มาที
แบบแบบแบบสิเฮา
จะลงมันอยู่ในเจ
บ่
เนี่ยเอาหางมันขึ้นมาดิ้น
ข่อยบ่สิไปสิได้
แล้วมันเห็นหน่อยตับตับน้ำเสียเฮา
เอาไปทั้งพี
บ่
เอาไม้ไปทั้งพุ่นแล้วก็เกี่ยวแล้วก็จับตีนเข่าไปนะ
เกลือ มันลอยขึ้นมา
เออมันลอยบ่
อืมลอยขึ้นมา
มันเป็นแบบใดงูนะ
เขานั่นเลยเขาน่ะเบิ่ง
สีทองลายสีทองเบิดเลยมีลายลายขีดมุน
เออ แล้วก็
จุ่มมุนอันนี้ก็เป็นจุดจุดขาว
เอาเห็นมันลอยขึ้นมาหอนเขาก็เล่
มีจุดจุดจุด
มันพาน
ไม่มี
แล้วก็ว่าเงี้ย
มีสีจุดจุด
เอ้ ย
มีสีจุดจุดขาวหลายจุดมันนะ เป็นมุนจุดยาว สัญญา
หน้าตา
มีทอง
หน้าตาน่ะ
เอาปะ
เออ โอ้ยปลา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  ปลาดินแซวๆอยู่
ปูเอาไหม
ตักเข้าไปแล้วแล้วก็ปูนะ
แล้วก็ยับเข้าไปแล้วก็เลย
ไปใส่ตำหูอื่น
เขา
เห็นปลาตาปลานะ
เอาเลยขึ้นมา
หลายเติม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหลายเติบ
ปลาขาวมี
พอหมกอยู่แบบนี้
ขาวเบิ้งจะไปไหมเนาะ
โอ้ยปลาขาวก็มี
ต้องใส่ซุ้มมันนี่บ่
มามาพี่น้องมาปลาซิวน้ำกัดจ้า
มันบ่
โอ้ย
ยับไปในทีสี
ไอ้บริโลก็อยากกลับแล้ว
รุดแต่ฮะโดดลงน้ำนะฮะ
อ่ะใส่ที่คุนี่ อ่ะจับเลือกเลือก
ลอย
ไปปล่อยน้องนะ
ฮุบเอารถลูกฮุบเอารถไปเลือกคือเฮือนพุ่นมันหลายมันบ่ได้มีขี้เหงื่อ
นี่สิ นี่เหลือง นี่เหลือง
หอยนะฮะ
อยาก
สียังหลายสีเหลือง
กินลงจากคน
จะเหยียบติ
มีแต่ป่า
เฮาแล้วก็สิเปื้อน
อ่ะไปแดง อ่ะเอาปลาเอาปลาขาวไปปล่อยไปปล่อยเด้อแม่
ปล่อยอยู่ใส่
โอ้ยขอท้องนะ
ไปปล่อยน้องให้แหละ
ปลาซิวยังลอยอยู่
เออเออ ปลาซิวตัวใหญ่ได้ไปมกผสมกับปลาซิววังเศร้านี่ที่เขาเอามา
ขนาดป้าเนี่ยเจ๊
อู้เอาก็ได้
เอาอีกบานหนึ่ง
อยู่ดีละ
เออนี่มันยังลอย
ยังหลายอยู่
นั่นนะ
เนาะได้หลายเติบแล้วพี่เนาะ พอมกละจ้าพอมกกินแรงจะเป็นยังบ่มีอาหารกินแรงนะพี่น้องก็เลยพากันมาหาสอนนะพี่แหละ แต่ว่ามีปลาซิวอยู่เฮือนอยู่น้อยหนึ่งถ้วยหนึ่ง
งานเขาละแม่
สิไปอุใส่กันจ้ำแจ่วมาแรง
บ่ได้ไปปีกสัวกิน
ที่มาเอาน้ำปลานี่แหละขาวปูนบ่มี
เออให้เราแล้วเอาไว้ให้ข้าวปูนบ่มีข้าวปนจักดีได้ของเฮาน่ะมีข้าวปนหลาย
เฮา เฮาอยากกินข้าวก่ำเฮาอยากให้พ่ออีแม่ให้เรากินข้าวก่ำแห้งบ่ได้กินหลายปีเลย
มาลูกไปยางมา
ก่ำ
เฮ็ดจังกินข้าวกำ
อยากกินข้าวก่ำซื่อๆคุณมือบ่มีข้าวกินบ่บ่อยากกินข้าวลงอยาก
งามอะ โพดโพ
หยอดไว้ก็งามไว้ข้าวฝนตกเฮามันก็แตกขึ้นก็คือข้าวหว่านหน้าข้าวหว่านนั่นแหละ
ยาม ยามเฮา ยามเฮาเฮาอยากกินข้าวก่ำยามเฮา
หยอดผัดเป็นแถวผัดห่างกัน
ยามเฮาบ่ได้กิน
ผัดข้าวผัดใส่ปุ๋ยรองพื้นพร้อม
เฮาอยากกินข้าว
เฮาหว่านบ่ได้ใส่รองพื้น
ยามเฮา
หยอดข้าวค่อยใส่ปุ๋ยรองพื้นมันจึงงาม
เฮากินข้าวก่ำ เฮาอยากกินข้าวก่ำแห้ง
ได้บ่
โอ้โห
เอาละ
อันนั้นมันหมุนอันนั้นนะโอ้โอ้โอ้ย หมุนป้าข่าวริบๆริบๆรอพวกพี่น้องพุ่น ข่าวบ่ข่าวงามบ่ได้เห็นคน ไปงมป่า
มาเหยียบปลาถึงอีแม่นี่นี่นี่ตีนขนาด
ไป
ได้บ่ปลาตะ
ขอน้อย
แต่
ตะ
ซิวน้อย
ซิวน้อย
บ่ได้ปลาคอใหญ่บ่
พอได้
งมยังซะ
มันเอาแต่ปลาซิว โอ้ยปลาซิวปลาซิว มันเขา
หาสอดกินพี่น้องยามแลง ได้พอกินอยู่จ้านี่จ้าพี่น้อง
ตัวมันอยากหนีมันก็หนีไปได้
มักหอยระเบิดเลยเด้อเนาะ เสียดายบักหอยกระสอบที่นั่งเลือกบดคืนเด้
ได้ปะตะ
ไปปลาอย่าง
ได้โต๊ะ
ปลาซิวแหละ
ใส่ปลาได้ปลาอย่างมาเบิ่งดู
เขา
นี่น่ะ
ปลาซิว ปลาดุกก็มี
โดนคือแล้ว
ดุกเบิด
โพดโพ
มันบอกเขาแย่ในปลามันหมุนขี้ตม
สะออนเขาเลยพี่น้องเอ้ย
มันหมุนกี่ต้มปะเนี่ย
มานี่เบิด
เออตัวใหญ่ปลาดุกนะเอาใส่ด้วยได้มันสิ
เอาเอาใส่เนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊
ตายอยู่กำจะตาจะตาดอกตาแท้ ขนาดขนาดเจ๊ ตายไปเลย
กินบ่ได้ดอกว่าจิ
มันเป็นตากินเลยนั่นนะ เขากินสองสามพันก็อิ่มเลยนะนะ
ยัง
ปลาเขา
หูยังหูกบ
ห่วงบ่ยาวแต่ว่ามันงามเนาะ
บ่ยากแต่มันมากเลย
อืม มันบ่อ้างห่วงคือเขาแบบนี้เลยนี่เขาแบบนี้นะอ้างห่วงซื่อๆเลยเขาสูงนี่
ห่วงมันบ่ได้มาก อันนี้ห่วงสั่นบ่ห่วงดกอันนั้นบ่ห่วงสั่นห่วงยาวบ่ห่วงรีบ
ปลา
พี่น้องบรรยากาศงมปลายามค่ำๆเข่าพวกคนก็ยังเขียวไรก็คอหกก็ได้ยังเขียวเลย
พอดีเกี่ยวสำนี้นะของปะยายนะ
เออเราน่ะสิเขียวแล้วพอดี
ตัวนั้นมันบ่เสมอเราก็ทำเทิงพันยัง
ถ้าจ้างบาทเดียว
เข่าเรานะหน้าเรานะเกี่ยวทั้งเทิงขึ้นไปก็ได้เกี่ยวทั้งลุ่มลงมาก็ได้
นี่หอย
ที่ยากเพราะมีหนทางอยู่แล้ว
มันได้กว่านาไงค่ะคนนั้นนี่
ไม่หอย
นาใหญ่ก็แถวเดียวลงมาไกลซื่อๆแถวเดียว ลงมาทีบได้หูนะ
ว่าอยู่เลย
ปั๊บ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 พอแล้ว
ตรงยานไม่ปลา
ค่ำแล้ว
ไป
เมื่อเมื่อค่ำแล้วพี่น้องสิได้เมื่อแล้วล่ะ
มาไหม
อ๋อส่งเปียกส่ง
ก็ข่าวเขียวยังหลายอยู่
ตั๊กแตน
ก็ขอหก
ตั๊กแตน
เจอมาที่เจอมา
แต่ส่วนใหญ่หน้าตรงนี้น่ะเขาเกี่ยวหลังหมู่ตลอดเลยว่าเขาใส่แต่ใดมาแล้วเขาใส่เขาก็กอหกใส่เขา
โอ้ งมปลากันได้แมงมัน
ไปไปเอาไปเจอมาที่
คุบเอาเยอะๆกันนะ มาหาปลาใครขุบแมงมันไปขุบเอาอยู่ใส่
แดงลงมาทางนี้
ปะปะปะเออเนี่ยแมงมันมาขัวกินเด้อ มาลูกเมื่อมาเมื่อปะปะเมื่อแล้วแล้วขึ้นขึ้นขึ้นมาปะเด้อ
เออไปเลย
เมื่อปะก่อนปะไปแล้วสองคนนะ ย่างเอาเด้อ
จกลุง
มาตาเอาเกือบกูไปนะ
ปะลุก อย่าเล่นจกลุงนะ
งามเลยขาวงามเลย ขอบคุณเสียหลัง
กูอาจจะเปียกเพราะเห็นแต่ปัญญา
เสียของบ้าน
รีบไล่เลย
อยู่กับประเทศ
คือเราเกือบแต่จะอ่อนเลย ห่วงเลยอย่างไรเดี๋ยวมันจะรีบเลย
โอ้เจ็บเต้
นี่
ก็เป็นเราใส่
แล่นแล่นแล่น
เราเราได้ข่าว
แล่นปะอีตีแล่นแล่นแล่น พี่น้องกัสัตว์ครับฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะจ๊ะขอบคุณสุขุสุขคนที่ติดตามให้กำลังใจครอบครัวสุขสันต์หันษานี่แหละครอบครัวเฮา ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
ได้ร้อยบาท